สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พามาขุดหญ้าคือเก่าล่ะ ยาดีคือกันเด้ ยาดี ยานี่ ความเห็นทั่วไป แต่ก่อนโอ้ยไปใส่เขาเขียบแล้วไปขุดอยู่ในป่า ไอ้พุ่นละบ่ไหนยังอัน ป่าเขาสวนกวางเนาะแต่ก่อน คนขอนแก่นอยู่ทางสวนเขาสวนกวางทางพุ่น ขุดไปยังล่ะโอ้ยขุด ไอ้หากตดหมาว่าซั่น โอ้ยบ่จักว่ายาดีเนาะพ่อบ่จักว่ามันดีเนาะโอ้ยเอามากินตักโดดแล้ว คือกัน กินสามกึกก็งึกสามที่แบบนี้แหละงึกงึก <laughs> อาทิตย์หนึ่ง ดองสไปซ์หรือดองเหล้า พูดมักเหล้า เอาใส่หลายเลยล่ะ วันที่แข็งเกเร เมียบ่ได้หนีไปเฮ็ดหยังนี่ล่ะ <laughs> ของผู้เฒ่ายาผู้เฒ่ายาผู้เฒ่าทำให้หลอดเลือดเฮา สะอาดบ่เป็นความดงความดันหยังแล้วก็สะอาดแล้วก็ไอ้ แข็งแรงตึงตัง อืม เคยเห็นบ่นี่ อยู่ข้างๆนี่แหละนี่อยู่ข้างๆนี่ นี่ เห็นบ่เนี่ย เขี่ยต้นหมาเขี่ยต้นหมา มันเนี่ยมาขุดสิมาขุดเอาหากมันไปดองสไปกินคนเดียวแต่ว่า แนวคน บ่ทันมีเมียเนาะ <laughs> มีหรือมาแล้วแต่ว่าเมียหนีจาก ไม่ไง นี่ละ เนี่ย หากมันไม่ไง ผู้ใด เมียลา เอาไปดองสไปกินได้ไหมไง สำหรับผู้เฒ่าเด้อครับเด้อ นี่แหละแม่ใหญ่ของดี ผู้ใดมีผัว ก็ขุดไปดองสไปให้ผัวกินเด้อคันผัวกินเหล้าบ่ได้ คันผัวกินเหล้าได้ก็ดองใส่เหล้าเด้อ เพราะว่ายานี่มันยาสมุนไพร แต่ว่ามันก็บ่มันกินปั๊บมันสิแข็งปั๊บบ่เด้ มันไปเสริมสร้างว่าเมียเนี่ย <laughs> มันไปเสริมสร้างหลอดเลือดด้วยหนัง หัวใจฉีดดีแล้วก็ ส่งไป หลอดเลือดนั่น มันบ่อุดตันมันก็ส่งไปอัน ใส่บักเขียวเผาพอใหญ่มันก็ แข็งกระเด้งสิแล้วอาทิตย์หนึ่ง อืม มันมันดีทุกอย่างแม่ใหญ่ คันว่าเลือดมันแล่นสำบาย บ่มีไขมันอุดตัน ความดันก็บ่มี เบาหวานก็บ่ขึ้น บ่มีเบาหวานแล้วก็บ่ บ่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เพราะว่ายาสมุนไพรมันดีหลายอย่าง มันบ่กินปุ๊บเซาปั๊บคือจัง ยาแก้ปวดเด้ เพราะอันนี้มันเสริมสร้างไปเรื่อยๆเสริมสร้างไปเรื่อย ไขมันหลอดเลือดเฮาแล่นว้าย บ่พอข้าวแล้วควักข้างผัวไวๆพุ่นแล้วเจ้าเฒ่าเฒ่าเฒ่า มันนี่ออกไปหน้าเฒ่าพุ่นแล้ว สร้างบรรยากาศใหม่ว่านี่นี่นี่ เคลียร์ต้นหมาเคลียร์ต้นหมา อืม บดองรถสไป ผู้ใดกินเหล้าก็ดองเหล้า จะกินหลายแล้วแล้วมันสิค่อยแข็งเขาโพด <laughs> โอ้ย มื้อนี้ยาดี ยาดีมีสอง งวดก้อนก็ เคี่ยวหมักตำยานงวดนี้ก็ วันนี้ก็ เคี่ยเข้าต้นหมา ไปดองเรากินรสดองสไปไม่ยิ่งก็ดองสไป ต้มกินก็ได้ ว่าถ้าให้มันนั่น กินซุมื้อ เสริมพลังไปซุมื้อ เฮ็ดให้อันร่างกายเฮา อยู่ดีมีแรงความเจ็บใจความไข้อยู่นี่ ถ้าผู้ใดเสีย เฮ็ดโลดบ่ได้ซื้อได้ขาย บ่ได้ไปหาหมอยาก เออเพราะว่ามันบ่เป็นหยังเด้ คันบ่กินมันก็ปวดหลังเจ็บเอวจังซั่นจังซี่โอ๊ยคราวเดียวไปหาหมอ นั่นแหละ ถ้าเลือดมันแล่นดีคือจั่งเฮาเป็นสาวส่ำน้อยนั่นล่ะ ตึงๆขึ้นโลดแม่ใหญ่เอ๋ย เออ คนเฮาก็สุขภาพแข็งแรงมันก็ ดีหมดละความเจ็บบ่ได้ความไข้มีสุขุทุกคนเด้อที่ฟังคลิปนี้จังใดก็กดติดตามกดสับหน่อไม้กดสับไอ้ตะไคร้กดสับหน่อข่าหมู่นั่นกดให้พ่อใหญ่บัวทั่วมนที่แรกว่าทั่วมนกุ๊บท่านเพิ่นเลยไปเปลี่ยนให้ใหม่ว่าพ่อใหญ่บัวหัวยุ่มหัวหลดหัวยุ่มหัวยุ่มหัวยุ่มเองใดหัวยุ่มหัวบ่ออกเสียงนะยุ่มที <laughs> อันนี้หัวอาอาเด้นี่อันหัวยุ่มหัวยุ่ม บ่ออกเสียง อืม นี่ท่านละ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปรุ่นที่มาพาไปหายาอีก ยามีหลายดิมันไง ห่วย <laughs> เต็มบ้านเต็มเมี่ยงเขาอยู่เขาจะไปท่อ เกิดขึ้นมาเป็นคนนี่กินยาสมุนไพรนี่ดีแล้วที่สุด หมากหัวก็เสียกก็ดีดิมันไงเป็นยาคือกัน มีหลายอย่าง แล้วก็ ไอ้ทางนี้เขาเอิ้นมั้ง บ้านมุข่อยเอิ้นหมากหัวก็เสียกแล้วก็ทางนี้เอิ้นหมากทุกลกหาบทุกลกเอามาต้มกินก็แซ่บ ยาบำรุงร่างกายคือกัน ผู้ใดมีก็เอาไปลด เออ คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อน กราบสวัสดีทุกคนทุกคน เด้อ ติดกดติดตามพร้อม <laughs> ส่องไหม <laughs>